สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กเอาขั้นตอนการดัดวอลลุ่มลอนเกาหลีนะคะลอนโตๆใหญ่ๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เริ่มตัดแต่งทรงผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการนะคะเคสนี้เราก็จะ ตัดความยาวขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ตัดทรงฟาร่าไล่ระดับชั้น อยากได้ลอนเยอะๆก็ layer สูงๆนะคะ อยากได้ลอนน้อยๆก็ layer ต่ำๆนะคะ การดัด volume ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ การตัดผมนะคะสำคัญมากเลยค่ะ ถ้านะคะไม่ตัดแต่งทรงผมจะเกิดอะไรขึ้นคะ มันจะเกิดเป็นลอนฟูค่ะ ลูกค้าจะดูแลยากนะคะ เมื่อเราทำการตัดแต่งทรงผมได้แล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมี จากนั้นก็นำลูกค้ามาลงน้ำยากันเลยค่ะ วันนี้ใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรแข็งแรงถุงสีเขียวผสมเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนต์ของ3บวกนะคะ ตัวเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนต์นะคะ ก็จะช่วยนะคะ เข้าไปเติมเต็มโครงสร้างให้ผมกลับมาแข็งแรง แล้วก็ป้องกันผมช็อตระหว่างการทำงานค่ะ ลงน้ำยาทิ้งไว้ 20-25 นาที เมื่อความยืดหยุ่นได้แล้วนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกอีกหนึ่งรอบ และบำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ ล้างผมให้สะอาด ทำการเป่าให้แห้งสนิทนะคะ จากนั้นก็ม้วนลอนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการม้วนลอนก็นำปลายผมจุ่มน้ำนะคะ ใส่ตัวบำรุง PT ขวดดำนะคะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ 22 และเบอร์ 24 ค่ะ ม้วนเป็นลอนแนวตั้งนะคะ ม้วนลอนสะบัดออกนะคะทุกคน เมื่อทำการม้วนลอนเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เดินไฟอยู่ที่ 120 องศานะคะ 20 นาที เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วเอาแกนออกได้เลยค่ะ ผมเสียผมแข็งแรงเมื่อเอาลอนออกเอาแกนออกนะคะ จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลย แต่อย่าเพิ่งดีใจนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยนะคะ อยู่ที่ขั้นตอนการลงน้ำยาโกกค่ะ เมื่อเราลงน้ำยาโกกนะคะ ถ้าลอนคายหายหมดเลย แปลว่าทุกคนลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นไม่ได้นะคะ ต้องไปลงน้ำยานะคะทำใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย เคสนี้ก็จะใช้โกกน้ำนะคะ 15 นาที เมื่อลงน้ำยาโกกครบ 15 นาที ก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก และบำรุงทำสปาด้วยทรีทเมนต์สปาเคราตินของ3บวก ล้างผมลูกค้าให้สะอาด ทำการเป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ เทคนิคการเป่าลอนเกาหลีนะคะ เราก็จะหมุนมือไปด้านหลังของลูกค้านะทุกคน คือเป่าง่ายนะคะ ไม่ต้องหมุนจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคะ หมุนเพื่อเซตทรงนะคะ หรือไม่ก็สามารถปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติได้เลยค่ะ เมื่อผมเริ่มแห้งนะคะ เราก็จะใส่เซรั่ม argan oil จับลอนนะคะ จะทำให้ลอนกระชับลดความชี้ฟูของลอนทำให้ลอนอยู่ทนอยู่นานยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือผลงานการเป่าแห้ง 100% ไม่มีการไดรีดหนีบหรือม้วนลอนเพิ่มเลยนะคะ ทุกคนก็ได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยลอน Korea S Perm หรือลอนเกาหลีนะคะลอนโตๆแบบนี้เลยค่ะ จบงานเป่าแห้งนะทุกคนไม่มีการม้วนลอนเพิ่มนะคะ เพื่อนๆช่างคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊กกิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ใครอยากมาเรียนตัวต่อตัวผู้เรียนลงมือทำเองทุกขั้นตอนก็ยินดีต้อนรับนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ